สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเจอกันกับคนทุ่งกุลา บ่ได้เจอกันหลายมื้อเนาะค่ะค่ะส่วนมากสิเจอกับคลิปกับข้าว ค่ะ มื้อนี้มาทักทายมาสวัสดี มาพูดคุย ก่อนที่สิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูค่ะ ชีวิตประจำวันก็สิมีอยู่แค่นี้แหละค่ะเฮ็ดกับข้าวขอโทษเด้อค่ะเสียงแหบแหบ เป็นคนเสียงแหบเว้าหยังแหน่ก็บ่ชัดค่ะเสียงก็สิแหบเว้าไปเสียงแฮ่งหายไปหายไปก็ขอโทษขอโทษเด้อค่ะ สิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ก่อนสิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังจึงบอกว่าตัวเฮานี่เริ่ม เริ่มเฮ็ด YouTube มานี่หลายเดือนแล้วค่ะแต่ว่าก็คนติดตามก็ได้อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณหกร้อย แต่ว่าหมู่ที่เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันนะเพิ่นผ่านไปเบิดแล้วล่ะค่ะเพราะว่า คือว่าเนาะเพิ่นมีโอกาสได้ไลฟ์สดจั่งเฮานี่บ่มีโอกาสได้ไลฟ์สดเฮาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่าก็ก่อนสิ กว่าสิผ่านนี่มาเบิ่งกฎกติกาเพิ่นออกมาใหม่เนาะ บ่แม่นธรรมดาค่ะเฮายากอยู่แล้วเนาะค่ะกว่าสิได้มาแต่ละคนแต่ละผู้ติดตามนี่โอ้ยบ่แม่นธรรมดา ได้มาหาจั่งซี้ก็หลุดไปเหลืออยู่หนึ่งหรือสองอยู่แค่นี้เนาะค่ะกว่าสิผ่านมาได้ ยิ่งมาเจอกติกาเพิ่นขึ้นมาใหม่นี่กฎเพิ่นขึ้นมาใหม่นี่โอ้โฆษณาเข้า ผู้ใดสิมาเบิ่งคลิปเฮาล่ะบัดนี้ โฆษณาเข้าเนาะค่ะทุกคนก็สิมีความความทุกข์ความเดือดร้อนคือกันเบิดละต่อไปนี้เฮ็ดคลิปลงเนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะมันก็ตามกติกาของเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปเพิ่นบอกว่าถ้าคลิปไร้สาระนี่โอกาสคนสิเบิ่งคนก็สิตามติดตามก็สิน้อย จั่งของเฮามันก็มองเบิ่งไร้สาระมันก็สิไร้สาระอยู่เพราะว่า ชีวิตประจำวันทุกคนก็มี การทำอาหารการกินเนาะค่ะ กับทุกคนก็สิรู้สูตรอยู่แล้วล่ะเขาก็อาจสิเบื่อแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆเอา ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นค่ะผ่านตอนใดก็คือผ่านตอนนั้นทุกคนก็สิเมื่อยคือกันล้าคือกันนะคะสู้ๆกันไปค่ะ มื้อนี้สิไปเฮ็ดกับข้าวคือเก่าคลิปสิลงก็บ่มีหยังค่ะก็สิมีตั้งแต่เฮ็ดกับข้าวเพราะว่าเฮาออกไปไสบ่ได้เฮาก็อยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะ ทุกคนก็เพิ่นก็สิเดือดร้อนคือกันกับเฮานี่ล่ะว่า ตื่นขึ้นมาจั่งซี้สิคิดสิเฮ็ดอิหยังลงคลิปน้อแต่ละมื้อ แต่เพิ่นก็บอกว่าอย่าให้ขาด ให้ลงทุกมื้อมื้อละคลิปเนาะค่ะเฮาก็สิพยายามลงทุกมื้อมื้อละคลิป แต่ก็บ่เฮ็ดให้ตนเองเดือดร้อนบ่เฮ็ดให้ตัวเองลำบากก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มาเว้า สู่ฟังค่ะเพราะว่าจั่งเฮาเฮ็ดมานี่เฮาเฮ็ดมาหลายเดือน มันไปผิดผิดกฎกติกาของเพิ่นที่ออกมาใหม่เรื่อยๆ คือจั่งเฮาไปถ่ายฟาร์มจั่งซี้ ถ่ายฟาร์มแล้วบางบางฉาก บางตอนมันบ่ถืกกับกฎกติกาของเพิ่นเฮาก็ได้ยินเพิ่นแนะนำมาหลายคนเฮาก็เลยไปลบคลิปออก เป็นคลิปที่ทำให้ยอดวิวเฮาสูง เฮาลบออกไปทั้งหมดนะหกพันกว่า หกพันกว่านาที ทีนี้เฮาเลยมานับศูนย์ใหม่เลยค่ะ เพราะว่าเอาไว้ถ้าเฮาปล่อยถิ้มไว้นี่ ต่อไปมันก็สิไปผิด ผิดคือถ้าเฮาผ่านกฎไปแล้วเพิ่นสิมาตรวจสอบเจอ มันก็ให้เฮ็ดให้เฮาแย่ไปอีก เฮาก็เลยลบสู้ลบไปดีกว่าบ่เสียดาย เฮาก็มานับเอาใหม่มาเริ่มต้นใหม่เอา ก็เลยสิมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามก็ให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อย่าสะฟ้าวถิ่มกัน หลายๆคนเพิ่นก็สิคือกันกับเฮานี่ เพราะว่าบางคนเพิ่นเฮ็ดผ่านไปแล้ว เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปไปผิดกฎกติกา ไอ้เพิ่นไปใส่เพลงไปใส่ดนตรี เพิ่นบอกว่าที่เขาบอกว่าฟรีมันก็บ่ฟรีเพิ่นว่า พอเขามาตรวจสอบแล้ว เพราะว่าคือกันกับเพิ่นบอกว่า ต่อไปนี้สิไปถ่ายรูปสิเอาหน้าผู้ใดลงบ่ได้ มันก็คือไปตรงกับที่แบบว่า เพลงที่บอกว่าให้ให้ฟรีมันบ่ฟรีแล้ว เฮาไปโหลดมาจั่งซี้มันก็ผิด เพิ่นก็ว่ามันมันบ่มันบ่ได้ฟรีจริงเพิ่นว่าจั่งซั้นอีก พอมาตรวจสอบแล้วหลายๆคนเพิ่นก็บอกว่าไปผิดกฎกติกาตรงที่เอาเพลงเข้ามาลงที่บอกว่าฟรีแล้วพอเขามาตรวจสอบมันบ่ฟรี เพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าไปเชื่อที่บอกว่าเพลงฟรีนั่นเฮาก็เลยบ่กล้าเฮ็ด เฮาก็เลยหยุดทุกสิ่งทุกอย่างบ่เอาเลยค่ะ ตอนนี้คือเฮ็ดคลิปของเฮาลงอย่างเดียว ทุกอย่างเป็นของเฮาดีกว่า อย่าสิไปเอาของคนอื่นมาเป็นมาตรฐาน เพราะว่าเวลาผิดพลาดมาเฮาได้มาเริ่ม เริ่มศูนย์ใหม่คือเฮาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เฮาต้องเริ่มศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่เลย ก้าวไปข้างหน้าใหม่เลยค่ะ คนอื่นเขาก้าวไปถึงฝั่งแล้วเฮากำลังสิก้าวไป เหมือนกับตอนนี้เฮานี่เป็นเด็กอ่อนนอนหงายนะคะ ตอนนี้ คือทุกอย่างนี่เริ่มจากศูนย์เบิด ถึงสิมียอดติดตาม แต่ว่ายอดวิวเฮา ถูกลบออกไปเบิดแล้ว ก็มันก็บ่เหลือแล้วเนาะค่ะเฮาก็เลยมาเริ่มเริ่มต้นใหม่ก็เลยมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่า <coughs> บางทีเฮาว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดผิด แต่มันก็ไปผิดผิด ยิ่งเฮาฟังมาจากอาจารย์หลายๆคนเพิ่นเว้าโอ้ มันบ่ง่ายแล้วค่ะ เฮาก็เลยหยุดเลย สู้เฮ็ดคลิปของเฮาลงดีกว่าค่ะ สาระแหน่บ่ละบ่ไร้สาระแหน่ก็ สู้ๆกันไปส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะสิไปเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปนี้ เอาสั้นๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งคลิปกับเขาต่อต่อไปกันแล้วกันเนาะค่ะมื้อนี้เฮากินก๋วยเตี๋ยวสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้เลยมาเว้าสู่กันฟังอยู่นำกันไปดนๆอย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อค่ะ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น ที่บอกว่าทุ่งกุลาพลัดถิ่นก็ พัดมาตั้งแต่เด็กๆพุ่นล่ะค่ะเว้าไปหลายคลิปแล้วล่ะค่ะลงใน YouTube นี่ก็ได้ ผู้ใดจำได้ก็สิฮู้เนาะค่ะ ชื่อจริงก็ชื่อออนนี่ล่ะค่ะผู้ใดอยากเอิ้นชื่อสั้นๆก็ชื่อออน หลายคนเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกเนาะค่ะเจียงลองเพนนี่เพิ่นก็ฮู้อยู่ย่าย่าเพิ่นก็ฮู้หลายคนเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะค่ะผู้ใดที่มาติดตามช่องเฮาก็ได้ ผู้ใหม่เพิ่นบ่ทันฮู้ก็ฮู้นะคะ เอิ้นแล้วแต่สิเอิ้น เอิ้นป้าเอิ้นยายเอิ้น น้าก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้ว ก็มาเฮ็ดนี่ก็คือแบบ หาประสบการณ์หาหมู่หาพวกมีหยังก็มาเว้ามาแชร์สู่กันฟังเนาะค่ะ ชีวิตบ้านเฮา ชีวิตคนเฮาเกิดมาเนาะค่ะแต่ละคนทุกอาชีพ ส่ำนี้ล่ะค่ะเว้าดนแล้วมันยาวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่เนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องเล็กๆเริ่มจากศูนย์ใหม่นี่อีกในเด้อค่ะจากช่องขอบคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ